ดูดวง ลักษณะนิสัยและ ความรัก ตามเดือนเกิดสำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคม คนเกิดเดือนสิงหาคม เหมือนเจ้าป่าจึงมักจะเริดเชิดหยิ่งไว้ก่อน เดินยังเอาหน้าไปก่อนเลย ไม่ค่อยยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ ไม่ง้อใครถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ชอบที่จะเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำมากกว่าคล้อยตาม ชอบความเป็นอิสระทางด้านงานและการใช้ชีวิต ไม่ชอบขึ้นอยู่กับใคร เชื่อมั่นในตัวเองมาก ใจใหญ่ถึงไหนถึงกัน เล็กๆไม่ ใหญ่ๆทำ รักเกียรติยศชื่อเสียง เสียอะไรไม่ว่า เสียหน้าข้าไม่ยอม ใจร้อนหงุดหงิดขี้โมโห จริงจังกับชีวิตมาก จนกลายเป็นพวกบ้าอำนาจ หรือจอมเผด็จการ ฉลาดหลักแหลม เจ้าปัญญา เจ้าความคิด คิดโน่นนี่ได้ตลอดเวลา แต่บางทีก็ไม่ยอมทำเอง ชอบใช้คนอื่นทำแทน จึงควรเป็นที่ปรึกษานั่นแหละดี เพราะเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อใจ หรือไว้ใจใครได้ง่ายๆ และไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครด้วย รักเฉพาะพวกพ้องพี่น้องและครอบครัวของตัวเอง สามารถเสียสละให้ได้ทุกอย่าง เป็นคนที่อยากให้ทุกคนมารัก อยากให้ทุกคนยอม หรือยกย่องตัวเอง อย่าไปขัดใจหรือโต้แย้ง ปกติใครอยู่ด้วยจะน่ารักมาก เพราะจริงๆเป็นคนที่ขี้สงสาร ชอบให้อภัย หรือให้โดยไม่ค่อยหวังผลตอบแทน เพียงแต่ไม่ชอบที่จะแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นเท่านั้นเอง เป็นคนที่หาเงินเก่ง และก็ใช้เก่งด้วย ถ้าพอใจอยากได้อะไรต้องได้ จะจ่ายไม่อั้น ยังไงก็ต้องรักษาหน้าไว้ก่อน จะหาคู่ครองก็ต้องเป็นคนใจเย็นหรือเป็นผู้ใหญ่กว่า มีปัญญาที่เหนือกว่า จึงจะอยู่กันได้ หรือไม่ก็อยู่ใต้เท้าของคุณ ที่เกิดเดือนสิงหาคมไปเลยก็หมดเรื่อง ดูดวงความรักสำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคม ดวงความรักของคุณนั้นสดใสมาก หัวใจไม่ค่อยว่างตามประสาคนเจ้าชู้ เสน่ห์แรง คุณจะพบกับความยุ่งยากให้ปวดหัวอยู่บ่อย ในเรื่องรักซ้อน ซ่อนกิ๊ก ลักษณะของคนที่เกิดเดือนสิงหาคม ชอบเรื่องตลก มีเสน่ห์ สุภาพอ่อนโยน ใส่ใจคนอื่น กล้าหาญ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น มั่นคงเด็ดเดี่ยว เป็นผู้นำเต็มตัว รู้ว่าต้องดูแลปลอบโยนคนอื่นอย่างไร แต่เสียตรงที่เอื้อเฟื้อเกินไป มั่นใจตัวเองเกินไป เรียกร้องต้องการการยกย่องนับถือ มุ่งมั่นแรงกล้า แถมโกรธง่ายเกินเหตุ โดยเฉพาะเมื่อถูกแหย่หรือกระตุ้น ขี้หึง เคร่งศีลธรรม หุนหันพลันแล่น ความคิดอิสระไม่ค่อยเหมือนใคร รักทางการเป็นผู้นำและการถูกนำ ช่างฝัน มีพรสวรรค์ในเรื่องศิลปะดนตรี และกลไกการป้องกันตัว อ่อนไหวเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยจะอยากยอมรับ ยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลา โรแมนติก รักใคร่และห่วงใยคนอื่น ชอบคบหาเพื่อนฝูงใหม่ๆ อันนี้จะเป็นลักษณะนิสัยและดูดวงความรักสำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคม